สวัสดีครับวันนี้เรามาแกะกล่องของ Coda Bow เพิ่งส่งมาเมื่อกี้เลยมาหมาดก็เลยให้น้องถ่ายคลิปเก็บไว้ เราเนี่ยขาย Coda Bow ทางด้านหลังนะครับลองวิวไปนะ ขายกันมาก็จะ 20 ปีนะครับ Coda Bow เนี่ยขายตอนนี้เราก็ถึงขั้น Chroma แล้วนะฮะ ก็คือชื่อรุ่นนะฮะ เขาตั้งชื่อรุ่นอาจจะดูไม่ค่อย แต่ว่ามันชื่อรุ่นนั้นจริงๆ แต่รุ่นนี้ข้อพิเศษของมันก็คือสามารถเขาเรียก custom สั่งทำได้ทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราแกะกล่องมาดูก่อนอันนี้โอ้โหมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกแคตตาล็อกนะ เขาให้แคตตาล็อกลงมา ชื่อเนี่ย Chroma จริงๆนะผมไม่ได้โกหกเห็นไหม <laughs> Chroma เดี๋ยวเรามา present กันรุ่นใหม่ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Coda Bow โอเคครับนี่ Made in USA
เลือก balance ได้นะ
รุ่น เขาบอกว่าเป็นชื่อรุ่น Custom นะครับ Custom ชื่อรุ่น Chroma เดี๋ยวเราเปิดไอ้แคตตาล็อกให้ดูหน่อย ว่ามันยังไง โอ้โห นี่นะ หลากหลาย นะครับ จะมีความหลากหลายทางพันธุกรรม สีนี่คือคุณสั่งฟ็อกอย่างนี้สีอย่างนั้น ก้านเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย คือพูดง่ายๆว่าเป็น custom เป็นแนวของเรา อันนี้เริ่มแบบว่าออกมาเป็นแนวพวกแฟชั่นนิดนึง แต่ก็มันมีนักดนตรีเนี่ยต้องยอมรับว่านักดนตรีนั้นเรามีหลายสไตล์หลายแนว แต่ละคนก็มีความเป็นตัวของตัวเองไม่เหมือนกัน เราไม่อยากจะได้อะไรที่มันซ้ำซากครับ อย่างผมขายกล่องของแบมเนี่ยนะฮะก็เหมือนกัน ออกมาเนี่ย3สีแต่ก่อนมี5สีตอนหลังมันลดเหลือ3สี ทั้งประเทศมีคนอยู่ประมาณเป็นหลักแสนนะ แล้วจะใช้กล่อง3สีเหมือนกัน จะเอาสติกเกอร์ไปแปะแล้วก็ยังหยิบผิด หยิบกลับบ้านเอาโทไปหยิบของคนอื่นเข้ามา เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามี individual นะครับของ Coda Bow เนี่ยเขา ไม่ต้องการให้ซ้ำกับใคร แต่คือ Coda Bow เนี่ยนอกจากที่จะไม่ซ้ำเรื่องของสีแล้วคุณยังไม่ซ้ำในเรื่องของ serial number ซึ่งมีแน่นอนนะครับนี่ serial number เป็นเรื่องของการรับประกัน ถ้าคุณใช้ Coda Bow คุณก็จะมีเลขทะเบียนของคุณที่ต้องไปลงทะเบียน นะตรงนี้ชอบมากเลยเท่สุดยอดนะ คือทุกอย่างก็ออกแนวคอนเซ็ปต์เดิมคือลดโลกร้อนและยิ่งช่วงนี้เนี่ยครับฝุ่นละอองในอากาศนี่เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะในเมืองหลวงกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ฝุ่นก็ขั้นสีม่วงแล้วเราก็เลยจัดสีม่วงมานะครับเพราะว่าเป็นการบอกว่าถ้าคุณไปเล่นดนตรีในสวนอย่างวงหลาย ๆ วงเขาไปเล่นดนตรีในสวนนะครับ เขาก็ต้อง มีคันชักแบบนี้เลยเนี่ยเหมาะอย่างยิ่งนะครับ กรณีสู้ฝนสู้แดด คุณใช้ Coda Bow นะครับ หางม้ายังคงหางม้าไซบีเรียนนะครับ ไม่ใช่ synthetic นะ หางม้า synthetic เดี๋ยวจะชี้ไปให้ดูข้างทางด้านหลัง ด้านหลังนี่คุณจะเห็นหางม้า synthetic จะเป็นลักษณะแบบนี้ มีหลากสี ซึ่งราคาที่แพงเนี่ยไม่ใช่ก้านนะ <laughs> แต่มันแพงที่หางม้า synthetic แต่ว่าตัวนี้เนี่ยหางม้า Siberian horsehair ของแท้ ดูความสวยงามก่อน เมื่อเล่นกับแสงนะครับ ตัว winding ก็สวยงามนะครับ
หนังก็สวย
ตัวหนังก็สวย custom ใช่ไหมเขียนว่า
โอ้ยมันเหลือบด้วยอ่ะเหลือบสีพอโดนแสงมันเป็นอีกสีหนึ่ง
ใช่เขามีเล่นแสงสะท้อน อันนี้เหมาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้า on stage แล้วเล่น outdoor เนี่ย outdoor on stage ก็คืองานพวก
สวย
in the park concert อะไรเงี้ย คุณไปเล่นเนี่ย รับรองคุณโดดเด่นแน่นอน
มันเหลือบม่วงเหลือบน้ำเงิน
สั่งมาได้ครับ แล้วเขาก็มีลิขสิทธิ์ที่จดไว้แล้วนะ ตัวนี้ fork นะครับ สามารถเลือกได้เป็น fork แบบสไตล์ดีไซน์ก็เรียกว่า contemporary หรือเป็น evolution ก็เป็นแบบนี้นะ evolution ก็คือเป็นลักษณะเหมือน aerodynamic ด้านหลัง ส่วน tradition ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ fork สีเนี่ยยังเลือกได้ด้วยนะ fork เนี่ยในส่วนของ fork สีเลือกได้ screw เลือกได้ แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นพวกของ action bow นะครับ ก็คือสามารถเลือกได้เหมือนกัน control นะครับ เป็นเรื่องของน้ำหนักหัวหนักนะฮะแล้วก็ high bridge นะครับ เป็นแบบหลากหลาย แล้วก็ supple นะครับ อันนี้ก็จะเขียนไว้รายละเอียด เดี๋ยวลองมาอ่านดู อธิบายให้คร่าวๆ สิ่งที่เราเลือกได้คือ fork นะครับ สไตล์ของ fork สีของ fork แล้วก็สกรูก้านเลือกได้หลากหลายสีมีให้เลือก ซึ่งปวดหัวคนขายมาก อันนี้เวลาขายนะครับ มันเป็นงาน custom เราก็ยอมรับราคามันนิดหนึ่ง ราคามันอาจจะสูง แต่ว่าก็เป็นอะไรที่มันทำมาเพื่อตัวผู้เล่นโดยเฉพาะไม่เหมือนใครและไม่ซ้ำกับใคร คุณสามารถเลือกตัวที่เป็น leather grip นะครับ ก็คือหนังที่พันบริเวณนี้นะครับ leather grip อันนี้เป็นสไตล์ที่ Bravo เลือกเองนะครับ ก็เลยเลือกเป็นสีม่วงเพราะช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะนะครับ เข้าขั้นสีม่วง เวลาไปเล่นคอนเสิร์ต in the park ก็จะได้โชว์ให้ดูว่ากทมตอนนี้ม่วงแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ winding นะครับ winding ก็สามารถเลือกได้เป็นจะเอาแบบสไตล์ไหนก็คือเดี๋ยวเราไปดูในแคตตาล็อกของเขา หรือว่าในเว็บไซต์ก็จะมีให้เลือกเหมือนกัน หางม้าเนี่ย ตอนนี้Coda Bow ก็เริ่มมาใช้หางม้า synthetic เนี่ย เราเคยทำคลิปไว้อันหนึ่งอธิบายว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้หางม้า synthetic หนึ่งมันเป็นสำหรับพวก vegan bow นะครับ แล้วก็หางม้า synthetic เนี่ยถูยังสนเพียงแค่ครั้งเดียวใน 1 วัน มันอยู่ได้ยาวตลอดทั้งวันเลย ต่างกับหางม้าที่เป็นหางม้าแท้ เช่นไซบีเรียนหรือมองโกเลียน synthetic นั้นมันมีเกล็ดที่ถูกสร้างโดยมนุษย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเกล็ดมันจะถี่ละเอียดยิบเลย มันเหมือนกับฟันของใบเลื่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหางม้าจริงเนี่ย มันก็จะเหมือนกับฟันของใบเลื่อยที่แหว่งแหว่งเว้าบ้างเดี๋ยวขึ้น คือไม่สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นการถูหางม้า synthetic นั้น ถูครั้งเดียวอยู่ได้ยาว คุณสามารถมาเลือกได้Coda Bow มีจัดให้ แต่คุณต้องยอมจ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นราคาสูง ที่ผมบอกราคาหางม้า synthetic เนี่ย น่าจะหลายหลายบาทอยู่นะ Coda Bow
โอเค
ชื่อรุ่นเข้าคันนะครับ Chroma นะครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์หรือกด subscribe บริเวณด้านล่างกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปครั้งต่อไป บ๊ายบาย
ดีมาก